ส่วนที่จังหวัดสงขลานะคะ ชาวสงขลาเขาก็พร้อมใจกันใส่เสื้อเพลินใจในสวนป่าค่ะ ร่วมกันในกิจกรรมเดินวิ่งเพลินใจในสวนป่า เป็นการรวมพลังศรัทธาแล้วก็ร่วมกันรำลึกถึงป๋าเปรมค่ะ ที่ลานอนุสาวรีย์พลเอกเปรมติณสูลานนท์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ นายเจษฎาจิตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เป็นประธานในการปล่อยตัวนักวิ่งในกิจกรรมเดินวิ่งเพลินใจในสวนป่า ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่มูลนิธิโรงพยาบาลสงขลานครินทร์คณะแพทยศาสตร์ร่วมกันกับมูลนิธิสวนประวัติพลเอกเปรมติณสูลานนท์และโรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลาค่ะ ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อที่จะรำลึกถึงคุณงามความดีและแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีนะคะ พร้อมกับรวมพลังศรัทธาที่มีต่อป๋าเปรมค่ะ เป็นการสืบสานปณิธานนะคะว่าเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน โดยมีชาวสงขลานับพันคนค่ะ ต่างก็ร่วมใจกันสวมใส่เสื้อเพลินใจในสวนป่ามาเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
โดยภายในงานครับมีการประกวดเต้นลายแดนในเพลงเพลินใจในสวนป่า การประกวดร้องเพลงลูกกรุง และรับมอบถ้วยประธานรางวัลจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ การประกวดนักเดินวิ่งแฟนซีในธีมของดีเมืองสงขลา มินิคอนเสิร์ตนักร้องกิตติมศักดิ์คุณทิพวรรณปิ่นพิบาล และคุณสปายภาสกรรุ่งเรืองเดชาพัฒน์และการแสดงพลุดอกไม้ไฟสุดยิ่งใหญ่อลังการเชิดชูเกียรติพลเอกเปรมติณสูลานนท์ทั้งนี้การจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยที่ได้รับการเปลี่ยนถ่ายอวัยวะ และร่วมสนับสนุนการดำเนินงานของศูนย์รับบริจาคอวัยวะ เก้าสิบเก้า ปีพลเอกเปรมติณสูลานนท์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ครับ